สวัสดีครับพี่โยธินนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นการใช้งานตัวโดรนบวกเครื่องบิน โฟร์ ดี อาร์ ซี ครับผมว่าใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอ่ามาเลยครับ นี่นะฮะแกะออกมานะครับทุกคน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามา ใส่ตัวรีโมทกันก่อนนะครับก็ในถุงนะฮะจะมี ไขควงให้ นะครับมีไขควงมีหัวชาร์จ หัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับมีปีกนะปีกแถมให้สี่ใบนะครับแต่ตัวปีกเนี่ยเวลาเปลี่ยนนะฮะทุกคน ให้ดูนะครับ เขาเรียกว่าดูเบอร์นะฮะเบอร์ตรงนี้มันจะมี A กับ B เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมี A นะใบ A ให้เปลี่ยนใบ A ใบไหนหลุดออกไปหรือว่านะเสียหายก็ให้เปลี่ยนให้ตรงใบนะครับอย่าเปลี่ยนผิดใบนะฮะมันจะมี A กับ B นะ นะครับ โอเค นะฮะตัว รีโมท ตัวนี้จะใส่ถ่านขนาด สาม เอ นะครับ จำนวนสามก้อน นี่นะฮะถ่าน สาม เอ ก็จะเป็นถ่านก้อนเล็กนะครับอย่างนี้ เปิด ใส่ลงไปก่อนนะครับสามก้อน อันนี้ตัวเครื่องบิน นะฮะเออ อันนี้ถ่าน สาม เอ นะครับ ใส่น็อตล็อกไว้นะฮะเพื่อความ แน่นหนา นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับชุดนี้ ตัวชาร์จไฟนะฮะตัวสายชาร์จเนี่ยนะครับ อีกฝั่งจะเป็นหัว ยู เอส บี อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นอ่าไซส์แบบอ่า เครื่องอะไรนะนะฮะ ใช้เสียบนะครับตัวนี้นะฮะ <laughs> ก็แบตเตอรี่จะเป็นแคปซูลนะครับเราก็จะเสียบเข้าตรงนี้นี่นะฮะตรงนี้ นี่นะฮะดูล็อกปุ๊บถ้าเสียบกับปลั๊กปุ๊บนะครับมันจะมีไฟแดงขึ้น นะครับถ้าเต็มมันก็จะดับลงไปตรงนี้นะนะฮะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงบวกลบนะครับอ่ะ ต่อไป นะฮะก็จะเอาแบตเตอรี่นะครับมาใส่ที่ตัวโดรนนะครับดูอ่าด้านล่างนะครับเขาจะมีเขี้ยวอยู่นะฮะนี่นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดันนะฮะดันขึ้นนะปุ๊บปุ๊บให้เข้าล็อกอย่างนี้ครับผม เข้าล็อกอย่างนี้นะนะครับทีนี้ก่อนบินตรวจสอบใบพัดก่อนแน่นไหม ใบพัดแน่นหรือเปล่านะครับลองตรวจสอบดูว่าแน่นหรือเปล่านะครับแต่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างแน่นไม่หลุดง่ายๆนะครับอ่ะโอเคอันนี้เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่โอจะมาแนะนำตัวรีโมทหน่อยนะครับรีโมทบังคับ control นะฮะตัวนี้อ่าอันนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะฮะสวิตช์เปิดปิด นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวบังคับความสูงนะฮะดันขึ้นปล่อยสูงปล่อยมือตัวนี้เป็นล็อกระดับการบินด้วยเออดีตรงนี้แหละนะฮะเล่นง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ดันลงตัวโดรนจะค่อยๆลงปล่อยก็ล็อกนะครับถ้าเรากดไปด้านซ้ายอย่างนี้โดรนจะหมุนหัวนะฮะจะหมุนหัวซ้ายนะครับถ้ากดขวาก็หมุนหัวขวาอย่างนี้นะครับทุกคนอ่าโอเค ด้านขวาตัวนี้จะเป็นคันโยกทิศทางนะฮะก็เหมือนโดรนเลยนะฮะเดินหน้า นะฮะโดรนก็ไปข้างหน้าถอยหลังกดค้าง นะครับแต่ถ้าเรากดไปด้านข้างอย่างนี้นะครับคือโดรนเขาจะบินมาด้านซ้ายนะกดขวาโดรนก็จะบินไปขวาแบบนี้นะอย่างนี้นะครับก็รอบทิศทางเลยนะแล้วก็ฝั่งนี้ ตุ่มแรกเลยตัวนี้จะเป็นตัว take off กดหนึ่งทีปุ๊บนะฮะตัวโดรนจะสตาร์ทแล้วก็ take off ขึ้นบินอัตโนมัตินะครับประมาณก็ แปดสิบถึงหนึ่ง เมตรนะครับมันจะล็อกให้นะครับส่วนตัวที่สองตัวนี้ ต้องการดับเครื่องยนต์อัตอ่าดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินกดหนึ่งทีแล้วปล่อยเลย นะฮะเขาจะดับฉุกเฉินให้เลยนะครับ ตัวที่สามนะครับกดหนึ่งทีจะเปลี่ยนจากไฟนิ่งเป็นไฟกระพริบ ไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะครับกดอีกทีคือหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งลำตรงอย่างนี้นะครับตั้งลำตรงนะกดค้างกดค้างปุ๊บเขาจะ back return นะฮะแต่ back return เนี่ยไม่เสถียรนะครับว่าอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่นะครับอ่ากดอีกหนึ่งทีเพื่อหยุด back return นะครับแล้วก็ตัวนี้กดหนึ่งทีปุ๊บตัวโดรนจะหมุนเป็นควงสว่านเลยอ่าเล่นท่าครับควงสว่านนะฮะหมุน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 อย่างนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับรุ่นนี้มีสาม speed ตรงนี้นะครับ speed หนึ่งดังหนึ่งคลิกนะครับก็ดังติ๊ดกดอีกทีก็ดังติ๊ดติ๊ด สาม speed ก็ติ๊ดติ๊ดติ๊ดอ่าจะมีสาม speed นะครับเราเปิดมาก็จะเป็น speed หนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวตีลังกานะครับจะตีลังกาได้สามร้อยหกสิบองศาต้องการตีลังกาหน้าทำยังไงแตะหนึ่งทีปุ๊บดันคันโยกด้านขวาไปข้างหน้าแล้วปล่อย นะครับตีลังกาหลังก็แตะหนึ่งทีแล้วดันถอยหลังหนึ่งทีปล่อยตีลังกาซ้ายแตะหนึ่งทีกดไปซ้ายปล่อยตีลังกาขวาแตะหนึ่งทีกดไปขวาปล่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะเล่นอยู่ที่ความสูงสักอ่าสิบเมตรนะครับความไกลก็อยู่ที่ประมาณสักอ่าห้าสิบหกสิบเมตรนะครับประมาณนี้นะฮะก็เล่นอยู่ในสายตาตัวเองจะดีกว่านะครับถ้าเล่นในบ้านก็ดีมากนอกบ้านก็ต้านลมได้พอประมาณนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันเลยนะทุกคนว่าใช้ยังไงนะครับมาครับอันดับแรก เปิดสวิตช์ครับ ปึ๊บมีไฟด้วยวางกับพื้นเห็นไหมฮะสองเปิดสวิตช์ตัวรีโมทครับสามเซ็นเซอร์ระบบก่อนดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีปล่อยลงสุดหนึ่งทีปล่อยเห็นไหมไฟนิ่งเมื่อกี้จะกระพริบอยู่เห็นไหมนะครับต่อไปเราต้องการขึ้นบินนี่ฮะตรงนี้กดหนึ่งทีครับ take ตัวขึ้น อ่าแบบนี้นะทุกคนล็อกระดับการบินโอ้นี้เมตรกว่าเกือบสองเมตรเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูคันโยกฝั่งด้านซ้ายมือเมื่อกี้นะฮะปล่อยลงปุ๊บ ล็อกดันขึ้น ล็อกนะครับ ถ้าเรากดไปด้านซ้ายโดรนจะหมุนหัวไหมฮะหมุนหัวซ้ายแบบนี้อ่าถอยมาก่อนนะครับถ้าเราต้องการหมุนหัวขวาก็กดอย่างนี้ไปข้างขวาแบบนี้ครับนี่อย่างนี้ นะครับทีนี้รุ่นนี้มี balance ด้วยนะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นตุ่ม balance นะทุกคน ถ้าโดรนเมียมันมันไหลเยอะนะครับผมอ่าถ้าไหลมันไหลไปหน้าเยอะแล้วก็กดถอยหลังนะฮะมันไหลไปอ่าขวาแล้วก็กดซ้าย ถ้ามันไหลไปซ้ายเราก็กดขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ balance ทิศทางนะครับ ช่วยให้ตัวโดรนเนี่ยลอยตัวได้นิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ถ้ามันไหลถอยหลังเราก็กดเดินหน้านะฮะแตะเขาเรียกว่าแตะ balance นะครับผมอ่ะโอเคตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะฮะที่บอกไว้เป็นดับเครื่องฉุกเฉินกดหนึ่งทีปึ้มมันก็จะตกอย่างนี้เลยนะทุกคน ทีนี้ต้องการจะเล่นใหม่นะ ให้ปิดสวิตช์ที่ตัวรีโมทหนึ่งที แล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็ดันคันโยกซ้ายขึ้นสุด ลงสุดครับ สุดแล้วก็ลงสุดครับนี่ขึ้นสุดลงสุดนะครับ แบบนี้นะฮะก็เขาจะหยุดทำงานให้นะครับ ทีนี้เราก็กด take off เหมือนเดิมนี่ครับ take off แบบนี้นะฮะทุกคนนะครับ ถ้าครั้งเดียวไม่ติดก็ดันขึ้นดันลงดันขึ้นดันลงนะฮะเขาก็จะหยุดให้หรือเปิดปิดสวิตช์แล้วก็เปิดปิดรีโมทเซ็นเซอร์ใหม่อีกครั้งเลยก็ได้นะครับอ่ะตุ่มที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟกระพริบนี่กดหนึ่งทีจะเป็นไฟกระพริบนะทุกคนนะฮะไฟจะกระพริบอย่างนี้นะครับ ต้องการหยุดกดอีกหนึ่งทีปึ๊บแต่ถ้าเกิดว่ากดค้างนะครับ กดค้างปึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะ back return แต่ว่ามันจะไม่ตรงนะฮะมันอยู่ที่ลักษณะการเล่นคือมันจะไม่ตรงแบบถอยหลังตรงๆนะบางทีเอียงซ้ายบ้างเอียงขวาบ้างบางทีตั้งหลังตรงก็ถอยหลังตรงบ้างนะครับอ่ะทีนี้นะครับตรงนี้คือควงสว่างนะโดยจะควงสว่างเล่นท่าครับ เป็นการเล่นท่าหยุดนี่ประมาณนี้เลยทุกคนอ่ะทีนี้ต้องการลงจอดกด take landing ที่ตุ่มขึ้นบินได้อีกทีครับ ตัวโดรนจะค่อยๆลงปึ๊บถึงพื้นก็ดับเครื่องยนต์ให้เองแบบอัตโนมัติอย่างนี้นะฮะใครสนใจก็ลองเอาไปฝึกเล่นดูแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าตัวโดรนบวกเครื่องบินเป็นสี่ใบพัดนะฮะตัวนี้ให้ลูกให้หลานหรือฝึกเองก็เล่นมันทนดีนะชนก็ค่อนข้างยืดหยุ่นไม่ได้พังง่ายๆนะครับตัวนี้บอกเลยแต่ราคาหลักร้อยนิดๆเองใครสนใจจัดเลยโยธินจัดให้